ของเล่มที่ยี่สิบก่อนนี้ยะมาวัดเท่าสูงขอย้อนไปอยู่วัดววัดวัดสะพานก่อนวัด,ดทงพ่อทมเผาตอนแรกนมื่อที่วัดไม่ออกควาจริงวันนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะ <c oughs> วัดสะพานตอนนั้นตอนนี้จะวาดวัดทา่าทรงบณิมนนีมนสามครั้งคือนี่มนที่บ้านในจันทร,ร์ ที่ดําบนท่าทรงครั้งหนึ่งมาชั้นเพลงที่นั่นแล้วก็ไปนมิมนต์ที่วัดปากคอมมาขําเท่าแล้วก็ตามไปนิมนต์ให้มาอยู่ที่วัดเปดน็นดาวนิมนต์ที่วัดสะพานแต่ก่อนนี้เขาจะไปนมิมนต์ครั้งที่สามเห็นผ้าหลวงพ่อใหญ่ซึ่งเป็นผู้กอสร้างสร้างรื้อขึ้นมาใหม่เขาสร้างใหม่เขาแล้วกันนะ มันพังไปหมดแล้วแล้วก็ท่านก็มาปักตรดที่นี่ท่านเริ่มต้นสร้างที่นี่ท่านไปไม่ใช่เข้าฝันเวลานั้นกำลังนั่งกรรมฐา,านอยู่ในเวลาตีสอง <c oughs> ท่านก็เลยบอกว่าคุณวัดของผมที่ทำไว้คุณสามารถสร้างให้เจริญรุ่งเรืองมาแล้วสองสมัย คือสมัยพระเจ้าสามพยากับสมัยของพระนารายมหาราชเวลานั้นวัดเจริญนุ่งเรืองมากแต่ว่าเป็นไม้มันก็ไม่มีอะไรเหลือเวลานี้มันผุพังหมดแล้วมาสร้างใหม่ทำให้สร้างแบบไหนท่านก็ทำดูภาพแบบนี้ภาพที่เห็นนี่แหละตามที่เห็นปัจจุบันนี้ ก็เป็นว่าวันนี้วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองวันนรอยสามสิบสี่ตามที่เห็นอยู่นี้ทราบตามภาพที่เห็นก็เลยบอกว่าจะสร้างใหม่ทีครับก็นั่งดูคนว่าคนที่นั่นมีศรัทธาน้อยคนที่มีศรัทธาจริงๆก็มีแต่มีปริมาณน้อยแต่คนนี้มีคติ นอกเหนือจากพุทธศาสนามีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าวาดก็มีคตินอกเหนือจากพุทธศาสนาทำให้เราทำได้ยังไงถ้าบอกไปเอือที่แรกมันก็ยุ่งหน่อยถ้าต่อไปมันจะดีเองถ้าผมจะช่วยแล้วก็จะช่วยมันมากพระก็จะช่วยเทวดาก็จะช่วย ต่างองค์ต่างคิดบอกว่าจะช่วยจะทำให้เจริญรุ่งเรืองให้ได้ตามภาพนี้ก็เป็นว่ารับปังกรคำท่านในที่สุดอยู่สองั้งวันเจ้าว่าก็บปนิมนต์ก็ยังไม่กำหนวดวันจะมาเวลานิมนต์ของท่านจะว่าก็พร้อมต่อหน้าพลทกาดเอกาธรโรจนาริพ่กับปัญญาคือคุณสิริรัชโลจนาพิพาตแล้วก็อะไรก็ นี่ก็ในหลายคนเขาเขาก็ทราบกันทีนี้ขอ,อย่อมากกับวัดสะพานใหม่ที่วัดสะพานนี่หลวงพ่อสเภาท่านเป็นหมอเป็นพระที่มีรายได้ดีคำว่ารายได้ดีหมายความว่าการรักษาโรคคนดั้งก็ให้บ้างคนนี้ก็ให้บ้างท่านไม่คิดเงินไม่คิดทองเวลาดั้นก็รู้สึกว่าค่าของเงินสูง ก๋วยเตี๋ยวชามายี่สิบตางคงวันหนึ่งได้ประมาณแปดร้อหนึ่งบัางพันหนึ่งบ้างสองพันบ้างก็มีเูาสึกวไตได้ดีมากท่านเป็นโรคชนิดหนึ่งคือแน่นๆเราเป็นมามันแน่นเสียดหน้าอกก็นแน่นถึงก็สะลึงวันหนึ่งก็กําลังนอนอยู่ท่านพยายมันก็มาท่านบอกว่าคุณโรคอย่างท่านสมเพานี่นะ ผมมีคาถาจะรักษาแต่คาถารักษาผมเนี่ยคาถาผมที่ผมให้นี่รักษาโรคไม่หายนะกันไม่ตายก็ไม่ได้รักษาโรคก,ก็ไม่หายแต่ว่าสามารถระงับทุกเวทนาได้ถ้ามีเวทนาหนักๆอย่างทานสำเพาเนี่ยคุณไปเป่าที่หัวเถอะประเดี๋ยวเดียวก็ระงับ ก็เป็นว่าคาถานี้ทตาต่อมาภายหลังมีหลายคนรับไปใช้มีประโยชน์มากคนที่มีทุกขเวทนามากๆเกนิพอไว้เปล่าเขานิดเดียวก็สงบทันทีจะบอกให้ที่ได้จะลืมแล้วจะเลยไปแล้วคาถาที่ท่านบอกว่าให้ว่านโมพุทธายะเวลาก่อนจะว่าให้นึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ซะก่อน เพราะว่าถ้าจะเราจะเอาจริงๆนะให้นึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ด้วยนึกถึงพระยาโย,ยมด้วยก็ต่อมาประมาณเดือนยี่ก็ไปเห็นจะเป็นประมาณเดือนกุมภาพันธ์หลวงพ่อจำเปาเขาป่วยแล้วก็ท่านแช่มท่านเป็นลูกศิษย์ก็วิ่งมาบอกหลวงพ่อว่าพ่อป่วยกำลังทะลึ่งโวดพวดเข้าไปถึงแล้วก็ตกใจ ท่านแน่นแล้วอ,อกเสียจึงต้องโดดทะลึง่งโพดโวดขึ้นมาก็ลเลยช่วยกันจับจับทนาศีรษะธรรบางบนตักแล้วก็เป่านึกในใจเอกาแช่มไปจดุดทูบบอกพญายมอยู่นี่นะไว้ช่วยกันรับทุกเวทนาทแช่มก็ไปจดุดทูบห้าดอกบอกพญายมอาตอมาก็นึกในใจแต่ไม่เป่าพระโพดนึกในใจ,จเฉยๆพราเริ่มนึกในใจแค่สักวินาทีเดียว อาการทุกขเวทนาของท่านก็หยุดท่านนอนสงบอาตมาให้นอนอย่างนั้นเป่านึ่งนุน่งประมาณทักครึ่งชั่วโมงเห็นท่านส,สงบสงัดีแล้วก็ค่อยๆเอาชิดสาวางบนหมอนแล้วลุกมาข้างนอกมานั่งคุยข้างนอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงวางอีกแล้วทะลึ่งอีกแล้วก็กลับเข้าไปใหม่กลับไปเป่าใหม่ท่านนี้เป่าไม่เลิกหรอก คือไม่ได้เป่าพูดพูดนั้นนึกในใจที่เชยว่านโมุทายะนโมทายะว่ชชาชาสบายสบายนึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นึกถึงพระญาโโยโ,โดยขอย้อนรับตุกเวทนาเป็นน้วบาต่อมาถึงเวลาใกล้จะเพลินท่านลืมตาขึ้นมาถามว่าเหลือเวลาอีกกี่นาทีจะเพลนครับท่านพูดเป็นปกติ ถ้งางันดูเลกาท่านก็เลยบอกท่านบอกว่าเวลาในที่สามนาทีเพลนครับท่านก็นเลยบอกว่าขอลานะครับถ้าเพลนแล้วขอลาพอเสียงตีกลองเพลงตึงๆๆปรากฏว่าหลวงพ่อห้องวงเราลืมตาปับ๊บแล้วหลับตาปับ๊บตายไปเลยเป็นว่ากระถาบทนี้ไม่ห่วงนะมนันรดาญาติโยมวุทถบริษัทนะถ้าท่านพูดใดต้องการจะระงับทกเวทนาของใคร ใครเขาป่วยไใ้ไมันสบายไม่สบายไม่ทุองกวศนามากให้จุดธูปห้าดอกจุดเทียนหนึ่งเล่มมีดอกไม้ก็ใช้ด้วยถ้าบังเอิญในสถานที่นั้นไม่มีธูปไม่มีเทียนไม่มีดอกไม้ก็ไม่เป็นไรให้นึกถึงพระพุทธเจา้าทั้งห้าพระองค์แต่พระสีอานนยังไม่เป็นพระเจ้าก็จริงแต่ว่าต่อไปจะเป็นพระเจา้าถ้าหนึ่งนึกถึงบังะญาย,ยนด้วยแล้วเป่าที่ทศีรษะยค่อยๆเป่าไม่ต้องเป่าพวกๆให้คนเป่าเนยหรอกนะนึกในใจ เมือ่อใจนั่งทางด้านเหนือทิศทาของเขาเนึกงว่าขอยทุกขเวทนาระงับไปและจงอย่าลืมว่าเจ้าของบอกแล้วว่าคาถาบทนี้รักษาโรคไม่หายกันตายก็ไม่ได้แต่ว่าระงับทุกขเวทนาได้ต่อมาก็มีคนหลายคนรับไปปฏิบัติรู้สึกมีผลดีมากนี่ถ้าไม่ได้พูดบทนี้ซะก็น่าหนักใจน่าเชื่อใจคาถา เพราะถาเสียบทนั้งนั้นคือถากรอบพิษะคนเป็นโรคไม่สบายกอบทิ้งหายน่าเสียดายแต่ว่ากระถาบทนั้นมีค่าครูสลึงหนึ่งเพราะว่าคนที่รักษาไม่ยอมเสียสลึงหนึ่งให้คนรักษาเลยเป็นตามพระสุดเมื่อผ่านไปสามคนก็ต้องเลิกแต่ว่ากระถาบทนี้นไม่ต้องเสียค่าครูเป็นเพียงว่ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าเชื่อมั่นในท่าน ยอมรับต้องถือพยายายมช็ใช้ได้แล้ว <c oughs> ต่อมาก็มาคุยกันถึงเรื่องวัดท่าสงหลังจากนั้นทางเจ้าว่ายก็ไปติดต่อไปิติดต่อก็ยอมรับมาเมื่อเวลาไปจริงมาจะมาจริง,รงๆก็มีรถยนต์ขนาดใหญ่ไปรับมีเรือต่องยงข้อไปรับช่วยขนของมา คณะเจา้าวาดก็ไปกันเต็มก็ทายกทายกาก็ไปกันเต็มก็รู้สึกว่าพิธีนา่าเสียดายบรรดาท่านพุทธบริษัทขึ้นตามปกติก็บอกว่าทาวดไหนตีข้องกรองระคังสุนักไม่หอนท่านห้ามอยู่ที่นั่นเพราะวันไปอย่างนั้นทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบนนั้นอด เป็นความจริงเมื่อขึ้นมาอยู่ที่วัดน,นี้มีสุนัขแค่สองตัวตัวเมียเป็นตัวใหญ่คิดจะเป็นแม่คอนเจียงไม่ใช่จะมีตัวเล็กอีกหนึ่งตัวแลวสองตัวพร้อมเดินจะเดินจะส่งตัวไม่ไหวพอขึ้นมาถึงก็เอาข้า,าวเปล่าก็ก,กินแก่กินจนกระทั่งกินแล้วก็หลับตรงนั้นไปเลยแสดงอดแย่เข้ามาดูสภาพข้าวเป็นบาตจริง ทางวัดเขาบินบาาได้ข้าวมากตอนเย็นถ้าเหลือจะเด็กกินแล้วก็เหลือถังใหญ่ๆถังใส่น้ำอ่ะถังตักน้ำถังใหญ่ๆแกงก็เหลือขนาดมอขนาดอะไรมามอแกงลูกตนเอาลงๆมาแล้วนะแล้วว่าทางจเจ้าวาดให้เด็กเลี้ยงสุนัขตัวละหนึ่งจานต่อนหนึ่งวัน พอแค่มันมีชีวิตอยู่นอกจากนั้นเอาไปบ้านที่บ้านเขาเลี้ยงหมูข้าวถังใหญ่แกงหม้อใหญ่เอาไปบ้านเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูเลี้ยงไข่กัมีสัตว์พอขั้นมาถึงจริงๆก็มาดูอันดับแรกเจ้าวาดบอกว่าไปช่วยสร้างหอสดมนหอสดมนดูแ่แล้วกว้างประมาณสองวา ยาวก็ไม่เกินสิบวาทั้นมาสอบถามก็จะจริงชาวบ้านท่านนั้นบอกว่าเสาที่ตั้งอยู่แล้วทั้งหมดมีเจ้าของทั้งหมดวัดไม่ได้ออกสตังเลยมีเจ้าของแต่ละต้นตต้นทั้งหมดแต่ว,ว่าสร้างมาแล้วแปดปีตั้งเสามาแล้วแปดปีไม่ได้ทำต่อ ถ้ามีการเนร,รายทุกปีเนรัย,รยเพื่อจะสร้างหอสหมน์เนร,รายทุกปีเขาก็เลยคิดในอาตมาเขคิดในใจว่านี่มันยังไงกันแน่ใครผิดใครถูกอันนี้เราไม่ทราบถามชาวบ้านคนไหนชาวบ้านคนนั้นก็ต่อตามความเป็นจริงถ้ามีบุคคลคนหนึ่งบอกว่าที่วัดนี้ต้องระวังการเงินนะท่านพระครูวิชาญีคุณก็เคยบอกว่าคุณ คุณมาหาถ้าจะอยู่ที่วัดด้านระวังเรื่องการเงินให้มากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องการเงินเนี่ยผมสังเกตด,ดูว่าเขาได้รายกันมาแปดปีไม่เห็นมีอะไรแปลกขึ้นมาเลยมันไม่เะพังพอดูหอสมนวลเก่าก็ใช้ไม่ได้เลยเย่เจ็ดหลังเกือบจะบี้อยู่แล้วขึ้นอาศัยไม่ได้สลาก็โย ผู้ิที่หลังดีที่สุดก็มีผูติเจ้าวาดหลังเดียวนอกนั้นก็ฝาโปร่งหมดคนเดินไปเดินมาเราอยู่ข้างในไม่ต้องเปิดตาต่างมองเห็นเพราะฝามันโปรง่งนกบินมาก็มองเห็นว่าหลังคาโปรง่งอาตมาก็เลยมาสร้างกระท่อมอยู่มาอยู่กู้ติดหลังหนึ่งที่เจ้าวาดจะอยู่ก็มีแต่พื้นกับหลังคา ฝาไม่มีต้องให้สมเด็จสมควรนี่ตามมาด้วยเป็นคน,นช่างทําฝาก็ได้ไม้จากกองบินสีได้จากพลอกาศเอกอรเวลานั้นเป็นเสนาธิการกองบินสีจากพลอากาศตรีมณน,นทุมทพุตธีเวลานั้นเป็นหัวหน้า่ายสื่อสารกองบินสีทั้งสองท่านเป็นกําลังใหญ่ในตอนต้นก็เ,เอาของที่เขาไม่ใช้ ให้ไม้กล่องต่างๆนั่นแหละที่ใส่หีพอมาเฟอรลาน้ำฝรั่งอยู่ที่นั่นเอามาทำฝ้าบ้างทำอะไรบ้างก็ได้จะหารของกองบินสี่มาช่วยทอนช่างแล้วก็ปีนั้นมาย้ายมาเมื่อปีพศ .2511 พอปลายปีพือ่อกัดเอกอทรก็ไปบอก พงศ์กัิเอกับพระเมืองคันจรัสเวลานั้นยังเป็นพระักดตรีเจ้ากรมยุทธการพ <c oughs> มาท่ากระถินเป็นหนี้เขาอยู่ประมาณหมื่นบาทเศษท่ากระถินได้หมื่นสี่พันบาทก็จึงชำระหนี้เปหมื่นบาทอีกสี่พันบาทให้้าเจ้าจวาดชำระหนี้เพราะเจ้าวาดมิตรหนี้อยู่หกพันหกพันบาท อาตมาไปนี่หมื่นบาทเอาเงินสี่พันบาทไปให้เจ้าวาดช่วยชำระนห,นนหนี้เมืองอนถ้าเหลือสองพันให้หาเอาเองเพราะแกไม่ทําอะไรเลยมานั่งดูแล้วน่านเสรดใจแต่ปลากรวันลุ่งขึ้นแจ็คเจ้าของไม้มาถามว่าท่ากระถินมีเงินเหลือไหมครับถานทำมัมล่ะมันบอกว่าตั้งเป็นฟาระจะเจ้าวาดเขา เะบอกว่าผมไม่ถามเจ้าว่าแล้วว่าไม่มีสตังถ้าจะมีก็ต้องเดินสี่บอกเอา้าวานนี้ฉันให้ไปสี่พันมาตอนยินวานนี่เองนะเขาบอกบอกถาถามนะครับ่าไม่มีสตังแน่ก็เป็นะว่าเงินถูกเขายืมไปแล้วนี่ปีนคนหนึ่งเขาไม่ขอออกนาม่านะบอกว่าแท่งเขารับผมขอพยาก,กร์ว่าเงินสี่พันในศูนย์ ถาถามว่าทำไมจึงทราบบอกผมทราบปฏิปทาของท่านองค์นี้ดีข้าพวกของเขาดีมากเรื่องการเงินนิดถ้ามันไม่สูนตันจะต่ผมพว่าเราวัดเจริญนานแล้วครับเพราะการเรนื่อะไหยทุกปีได้ปีมา,มากทั้งข้าวทั้งเงินแต่ว่าพอมาถึงเขาแล้วต่างคนต่างแบ่งกันถ้าต่อมาจะมาก็เริ่มทําหอสวดมนต์เท่าที่เพึงทําได้แล้วทำมันเป็นหลังขึ้นมา แล้วว่าช่างนี่มาช่วยก็แสนดีวันพลาดหนึ่งมาช่วยครั้งหนึ่งแ้องานช้าเลือเกินขนาดจ,จะตั้งมงกุฎน้าต่างจนที่วันหนึ่งสองสามสองสามคราวยังไม่เสร็จเลยมงกุฎน้าตา่างก็เลยคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้การที่เราหาเลี้ยงมันแพงกว่าแพงกว่าที่จะจ้าง,ขงเขามาประจำก็เลยจ้างช่างคนมาทาประจำทำไพ่มาทรงตัวได้เท่านั้นเอง แค่นั้นก็ต้องเป็นหนี้เขาหลังจากนั้นมาก็ได้จะกรมเสริมสุสวสริ์ท่านพวกาโทเสริมสุสวรดิ์ที่ไปใช้บ้านของท่านเป็นที่เจอคาถามเวลานี้เป็นผู้นํากระถินมากับพัญญาคือคุณอ๋อยเฉชดศีเฉลิมเชดีสุสวสริ์นายุทิยาท่านคุณอ๋อยก็ติดต่อพักพวกท่ากระถินก็เรื่อยๆมาได้เงินกระถินเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ว่าทางวัดไม่ได้ผลเพราะว่าอาตมาใช้วิธีแบบนี้ถ้าจะมีเทศเมื่อมีเทศก่อนจะจบให้เจ้าหนี้มานั่งรับมารอรับสตังค์ท้งงานมีเทศได้ได้เท่าไรไม่หักต้นทุนมอบเงินชำระหนี้เจ้าหนี้ต่อหน้าชาวบ้านส่วนที่ยังข้างอยู่เจ้าหนี้บอกไม่หนักใจ เมื่อถึงคราวท่ากระถิ่นก็ให้เจ้าเจ้าเจ้านี้มันมารอรับรับเงินเจอถิ่นปักก็ชำระนี่ทันทีใช้วิธีนี้แล้วก็ไม่มีมมการหากักค่า,ค,า,าค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าใช้จ่ายธรรมดาแทนพุทธบริษัทเราต้องใช้อยู่แล้วคนนี้เขามาเขาไปตัง้งนาต่างตา,งตางมไปกินร้านกินผลันก็กินแค่อิ่มถ้าเราไม่เราไม่เลี้ยงเขาก็เขาก็ไม่ว่าอะไร ที่เราเลี้ยงเขาก็ไม่เหมือนพระตาคารสถินจริงๆก็มาจากกรุงเทพมาจากคนอ,อ่อยมากมาจากเจ้ากรมเสริมด้วยช่วงขอนนั้นบ้างช่วงวนนี้นบ้างในที่สุดผลที่ได้รับก็คือว่าไม่เป็นที่ถูกใจของเจ้าวาดและว่าและว่าบรรดาทาย,ยกทั้งหลายทัง้งทายกทวีกาประจำวัดก็มีคนอยู่สามคน คือยมพวงยมน้อยแล้วก็ยมอะไรหนอนื่เื่อนไม่ออกซะแล้วนะมีมีสามคนกันส่งของประจำเอากล้วยเอาอ้อยเอาผักบ้างเอาปลาบ้างมาถวายเป็นไประจำยมน้อยคนนี้เก่งมากเจริญกรรมฐา,านเวลานั้นก็เจริญกรรมฐานอยู่สามคน เป็นคนประจำบางวันก็มีนคนอื่นมามา,มาร่วมโดยบางแต่จริงๆแล้วก็สามคนนี้เป็นประจำแน่นอนล้าว่ายมน้อยเก่งตอนหลังท่านเป็นโลกมะเร็งที่ท้องอาจจะมาก็จะเข้ากรุงเทพวันวันก่อนยจงเข้ากรุงเทพหนึ่งวันก็ไปเยี่ยมทันทีบ้านนอนเฉยไม่แสดงการอะไรทั้งหมด ถามว่าโมยมปวดไหมก็บอกปวดมากเจ้าค่ะถามว่าโยมเวลานี้นึกถึงอะไรโยมก็บอกว่านึกถึงนิพพานอย่างเดียวเจ้าค่ะถามว่าโยมเห็นพระไหมบอกว่าเห็นเจ้าค่ะเห็นรูปร่างไปยังไงบอกว่ารูปร่างใสเป็นแก้วถามว่าพระองค์นั้นเป็นใครโยมทราบไหมแต่บอกว่าทราบถามว่าใครล่ะพระโยมก็เลยบอกว่าพระพุทธเจ้าเจ้าค่ะ บอกว่าวันพรุ่งนี้อาตมาต้องไปกรุงเทพนะอาตมาไม่อยู่เพราะว่าจะต้องไปสอนกรรมฐานที่บ้านซอยใช้ลมบ้านอยางรมเสริมแ้วก็พยักหน้าเลยบอกว่าโยมอย่าลืมนิพพานนะอย่าลืมภาพพระนะให้นึกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนขอไปที่นั่นหลังจากนั้นมาพระรุ่มเพื่อนอาตมาก็เดินทางเข้ากรุง,งเทพเพอตกกลางคืนเวลาสอนกรรมฐานเวลาเวลาประมาณสองทุ่ม ก็ปรากฏภาพโยมน้อยเห็นเป็นขบวนใหญ่นั่งรถเพชรรถแก้วแพร่บรยับถ้ามีขบวนนางฟ้ามังเทวดาบ้างพรหมบังเยอะแยะแพร่พาบรยับผ่านไปพอผ่านหน้าไปก็เฉียนยกมือไหว้เธอก็บอกว่าท่านเย้าค่ะจึงขอลาเป็นสจ้านเย้าค่ะจนนึกใน่ใจ ว่าภาพนี้เราไม่ได้สร้างขึ้นแลาไม่เคยคิดแล้เราองสียงน่าเสียงยมน้อยจะรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนแล้วสวยมากเลยนึกในใจถามว่าชื่อน้อยใช่ไหมบอกใช่เจ้าค่ะที่เป็นมะเร็งท่านเยี่ยมวานี่วันนี้ไปแล้วเจ้าค่ะฉันมีความสุขแล้วขอท่านมีความสุขด้วยนะแล้วก็วกผ่านไป พอกลับมาวัดก็ทราบข่าวว่าโยมน้อยตายคืนนั้นจร,จริงๆเวลานั้นเป็นเวลาที่โยมพวงกำลังเจริญกรรมฐานเหมือนกันจยมพวงก,ก็บอกว่าเห็นก็บบนเหมือนกันยินเสียงแจ๋วๆว่าพว,เพวงเอ้ยพวงน้องเอ้ยพี่ลาแล้วนะพี่ลาปณิพานนะพวงนะอย่าเรมนิพานนะพวงนะรน้องนะพี่ลาละโยมบอกโยมพวงจำได้แต่เสียงแต่ตัวจำไม่ได้สวยมาก แล้วต่อมารุ่นสองต้องวันก็ปรกกากฏเด็กสาวซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันเลยเมืองตลาดอุทัยธานีเธอนอนฝันฝันว่ายมน้อยตายไปแล้วเห็นข้าบบนตามนี่สายมาแล้วทั้งหมดตรงกันหมดทุกอย่างรวมความว่าถ้าการเห็นการได้ยินเท่านั้นไม่ผิดก็แสดงว่าคณะของเราคนที่ไปนี่พายก่อนเพื่อนคืออยู่ค,ออยค,ออยคือยมน้อย คนที่เป็นกำลังใหญ่อาอตมาในสมัยยีนยูวัฒนสูงต่อมาพลอากาศเอกทรนอันสารแรกประทยสองท่าก็มาบวชที่นี่ก็มาช่วยไปมากแล้วต่อมาก็หลังจากนั้นก็ดาสัยทุกๆคนช่วยกันหลังจากคณะกฐินล้าต่อมาบรรดาลูกหลานทั้งหมดก็ต่างช่วยกันอาตมาก็ไปสร้างอาทมอยูโคนต้นโพ ถ้าทมหลังนั้นไปตั้งไวทีกลางสะแต่มันสวยก็เก่าเมื่อก่อนมันไม่สวยเท่านั้นหรอกมันเขาทาสีสันบรรณะสวยทำเรารู้เล่าของิดเดิมไม่ดีเท่านั้นสร้างไปสร้างมาในที่สุดก็ไม่เป็นที่พอใจของเจ้าวาดเจ้าวาดดวยทายกท้าดวยเขาว่า,ชาวใช้เลยเสียงด่า บางทีจะเร่งกํรฐานการเปิดเพยงเสียงเจ้าจะดังโจกโจก,กแกล้งโดยการทั้งปวงทั้งทายกท่านเจ้าวาดพร้อมกันจะหาทางทุกอย่างทุกเรื่องมีพมีคนเป็นกลุ่มเขาเรียกกลุ่ม,มๆใหญ่น่นเขาได้เปิดขยายเสียงด่าที่โรงเรียนจีนที่ในใน,ใน,ใ,นในตัวจังหวดัด รู้สึกเป็นมากในตอนต้นแต่ว่าที่ทรงโตอยู่ได้อย่างนี้เพราะว่าพระผู้มีคุณตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าเราจะไปจากที่นี่เราจะไปจากที่นี่มันก็เป็นของไม่แปลกแต่ว่าเรารับปากของผู้ใหญ่ว่าจะทำถ้าสิ่งใดถ้าหวังจะทำก็มีคนช่วยอยู่เสมอก็ต้องเชื่อทัน เราต้องเชื่อต้องต้องเชื่อทันต้อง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 เชื่อทานทั้งนี้เพราะว่าทุกทุกทุกอย่างตรงตามความเป็นจริงไปหมดก็เลยอดทนคิดในใจว่าถ้าบังเอิญเป็นคดีเกิดขึ้นสิ่งที่ต้องกลายเป็นคดีก็สร้างบทน้ำขึ้นมาสร้างแพรขึ้นมาหลังเขียนว่าแพรโบทน้ำ ถ้าความจริงมันได้ใช้เป็นบทบทเขามีแล้วต้องการให้มีเรื่องถ้ามีเรื่องจะได้รู้ความจริงว่าใครผิดใครถูกเรารู้ว่าเราเป็นคนถูกแต่ว่าไอ้เรืองน,นี้ก็บอกว่าทางกรมการศาสนาาบอกได้รับเรื่องเยอะแยะมีคนล่องเรีเข้าไปแต่ก็ไม่มีใครจะเชื่อมั้งแล้วในที่สุด เป็นว่าเจา้าไาว้ก็ศึกถ้ายก็จิ้งจิ้งพาออะไรเพราะว่าอาตมาตอนนั้นอาตมาก็มีความรู้สึกว่าถา้าไปเป็นคดีกับเขาที่บ้านนอกนี่คงไม่ไม่ไม่ชนะเขาแนา่แพ้เขาแนา่ก็ไปหาพราะในกรุงเทพไปหาพราะในกรุงเทพเรไปหาทิวาสเกตสมเด็จพระธอาจารย์องค์ปัจจุบนัน ท่านบอกว่าไอ้ผมต้นแหน่งมันก็เลยมันสล้ยนะครับไม่เหยียพา,ากนต้องภาคหาภากพาดภาคต้องให้ความเป็นต้ก็รู้สึกต้งก็ดีมากแต่ว่ามันก็ลำบากอยู่ในที่สุดก็ไปหาสมเด็จพระสมัมมาาเวลานั้นยังไม่เป็นสมเด็จแต่ว่าแต่ว่าเป็นเจ้าหน้าของ,ของยังไม่เป็นสมเด็จเจ้าหน้าของ,ของกายยังอยู่สังเวก ไปคุยสมเด็จวสัมมยาท่านคุยไปคุยมาท่านก็นบอกว่าผมเอาด้วยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันรอพรองก่อนแล้วก็กลเบไปทลานบอกว่าถ้าหาวางงพร้อมแบบนี้นะผมทนไม่ไหวนะครับในเมื่อผมทนไม่ไหวไม่เห็นใครไม่เป็นพระผมก็ไม่เป็นพระได้เหมือนกันก็เคยเอาแค่พระธรรมวินยัยบอกว่าเวลานี้เขาไม่ใช่ทมวินัยแล้วครับเขาใช่อย่างอื่นกันแล้ว ถ้าโกงผมเข้ามาเมาื่อไรผมก็ต้องสู้ขาติกับผมมันคนสู้คนอยู่แล้วท่วานบอกว่ารอผมก่อนต่อมาไม่ช้าท่านก็นส่งพระมาสามองค์คือเจ้าคุณราชนาวควีราชนโมรีพระแก่จมฟ้าพระว่านงพระราชนโสพลพระพระสังเวชลองลองภาค ขึ้นมาหาเจ้าหน้าจังหวัดขึ้นมาขั้งแรกแค่แตมาไปที่นัดเจ้าหน้าจังหวัดด้วยแตมาบอกไม่ไปเขียนหนังสือไปบอกเยงจะไม่ปลอดภัยพวกเขาก็ด่าก,กันใหญ่แตเจ้าหน้าจังหวัดไม่ได้ด่านนะี่นพวกเจ๊กดา่าวันนั้นท่านไปเจนท่องสามไปเจนจาไม่ตกลงนั้นไม่ไม่ไม่ตกลงก็ต้องกลับไปวัดสามาัญา อีกไม่กี่วันหลวงพ่อวสมัมปยาก็ส่งมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ตกลงก็เป็นนั้นว่าอาตมาอยู่ได้เพราะหลวงพ่อวสมัมปยาถ้าสร้างให้มีความเจริญรุ่งเรืองก็มาได้เพราะอาศัยบุญคุณหลวงพ่อวสัมปยานคือรูเหญพระเโระาจา์เวปพระองค์ปัจจุบันในั้นการนี้ทําบุญทงกุศลทุกอย่างบรรดาธรรพุทธร,ริษัทเห็นว่าอาตมาจะทุ่มเทไปหาวสมัมปยานัก ถ้าหนักตานกำลังไม่ใช่ส่งไปเป็นร้านเป็นโกดไม่ใช่อย่างนั้นนะจิตใจทุ่มเทพิธีนันมากท่านก็มีความเมตตามากทั้งนี้เพราะว่าถึงแม้ว่าจะทําอะไรก็ตามทีแต่จะเท่ากับความดีที่ท่านให้ให้ยีวิบา,า,ายน้นไม่มีอีกแล้วบุญคุณของท่านน้ชํราระเท่าไรก็ไม่หมดอารมไดญาติชมพระสุภาษ,ษิ์ผู้เป็นสาวกอง์ทุนเปรนสุุศลวันนี้เ็าเสียงไม่ดี เมื่อหมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พ่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลช่อมมีแต่บรรดาธรรมพุทธศสาสนะชนผู้รับฟังหัวอ่านทุกท่านสวัสดี